สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของชูใจนะคะ น้องชูใจนะคะได้รับความเมตตาจากคุณวรรณานะคะ แล้วก็ พี่เมย์นะคะ แล้วก็คุณรัตยานะคะ ฝากยอดเนาะ สำหรับซื้อผลไม้ให้น้องนะคะแม่หวานจะทยอยซื้อให้น้องนะคะ เรื่อยๆเนาะให้เขาได้กินนานๆนะคะ ตอนนี้เราก็ ไปหาซื้อฝรั่งให้เขาแล้วนะคะ ของถูกใจของถูกใจ <laughs> รู้เลยว่าถ้าจะได้กินผลไม้เนี่ยจะต้องมายืนตรงมุมคอกนี้ <laughs> เพราะว่าพ่อจะสับพวก ฝรั่งให้นะคะ <laughs> เอาคนกินช้างกินนะคะ
ป้อนเองเหรอ ทำตก
<laughs> อร่อยเคี้ยวตุยตุยตุยเลย พ่อควานบอกฝรั่งหวานเวอร์นะคะ <laughs> พอดีว่าพี่แถวบ้านนะคะเขาปลูกฝรั่งแล้วก็เราก็จะไปซื้อก็คือ เป็นฝรั่งที่ ชาวบ้านปลูกกันเองนะคะก็อยู่ไม่ไกลค่ะ หน้าปากซอยที่พวกเราอยู่กันเนาะ แต่ว่าอร่อยจริงๆค่ะแม่หวานลองชิมไปแล้ว ถึงว่าชูใจนะคะติดใจฝรั่ง <laughs> ลูกเบ้อเริ่มเลยนะคะ เอ้ากินยังไงกินยังไงปีนขึ้นมาลูก โอ้โห <laughs> แม่หวานต้องขอขอบพระคุณคุณวรรณาพี่เมย์แล้วก็ พี่รัตยามากๆนะคะที่เมตตา ฝากยอดค่าขนมมาให้ น้องชูใจแล้วก็แม่ทัมมี่ได้กินนิดหน่อยนะคะ <laughs> ถ้ามีกล้วยแม่ทัมมี่ก็จะได้กินด้วยค่ะ เพราะว่าของแม่ทัมมี่จะต้องแบบ ซื้อกล้วยมาเพื่อใส่ยาเพื่อเขาเรียกว่าอะไรอะเร่งน้ำนมให้เขานะคะ หลังๆรู้สึกว่านมเริ่ม <laughs> เริ่มแฟบแล้วค่ะ <laughs> ชูใจกินเก่ง <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ยังเหลือ
<laughs> มีความสุข โอ้ย โอ้โหขอแม่ขอแม่ วัวไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยกลัววัวเท่าไหร่แต่ว่าก็มีความระแวงอยู่นิดนึง <laughs> แต่ถ้าเป็นแพะไม่ได้เลย โอ้ยยังไงเนี่ย สู้ไม่ถอย สู้ไม่ถอย มุดท้องแม่อีกแล้ว ยัดไม่เข้าก็ยังจะยัดนะ <laughs> ยัดบนขาหน้าแม่นะคะ แม่ก็ไม่อยาก
หาอะไรแบบนี้
ของลูกลูก โอ้โห เรากินฝรั่งจาก พี่ๆผู้ใจดีเนาะ
เอา
<laughs> พ่อแม่ก็พยายามหาซื้อมาให้นะคะ ก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันก็จะมีบางวันที่แบบ พี่ๆเขาไม่ได้เก็บมาขายอะไรเงี้ย บางวันก็ได้ทาน จะเป็นทานกล้วยไป <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าพวก มันแก้วหรือว่าฝรั่งนะคะ ชูใจรักมันแก้วกับฝรั่งเป็นพิเศษ <laughs>
โอ้กินเป็นอย่างนั้น
แม่แทมโยนหญ้าใส่พ่อควานนะคะ ขอกิน <laughs> พ่อควานบอกให้ลูกกินเถอะ ตัวเองมีหญ้ามีกล้วยได้กินเนาะ <laughs> เพราะว่าฝรั่งเนี่ยคือ3ลูกมันก็โลหนึ่งแล้วค่ะ น้องชูใจก็กินแบบเกือบโลนะ ในแต่ละครั้งนะคะ
กินได้กินเยอะกินมันละ
วันละกิโลพอนะคะ <laughs> ชูใจกินฝรั่งวันละกิโลนะคะ ค่ะทุกคนเหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ ชูใจกำลังจะออกจากคอกค่ะ พ่อพยายามดันแล้วหลายรอบแล้วนะคะ จะออกจริงๆอันเนี้ย
เอาไง
เอาไม่อยู่แล้ว แม่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง หยิบมือถือมาถ่ายแล้วกัน <laughs> มันจะออกจากคอก
ไม่อยู่หรอก ต้องเอาไม้มาใส่ก่อน งั้นกระโดดออกจากแน่เลย เอาไม้มาใส่ก่อน โอ้ เดี๋ยว ออกแน่เลย
มีคนกำลังจะออกจากคอกไม่ยอมแล้ววันนี้หลังจาก
ออกได้ครั้งหนึ่งก็ออกเลย
แสดงว่าเคยออกแล้วสิเนี่ย
โอ้
แล้วทำไงทีนี้
เดี๋ยว หาไม้ใส่ก่อน
จะทำไงกันทีนี้ เอา
แน่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย ชู เอาอะไรมาล่อดีนะทีนี้เอา
มาลงมา
ฮะ
ลงมาครับลงมา
อ๋อเดี๋ยวไปหามา
ทำอะไรพ่อฮะ
อ่า
เสียพันเสียพัน
ตอนนี้น้องชูใจก็ออกมาต้อนรับรถประจำตำแหน่งของเขาแล้วนะคะ <laughs> ซึ่งนะคะพ่อควานก็ได้ทำการขุดหลักคอกใหม่ให้น้องชูใจแล้วนะคะ แล้วก็เสริมคอกให้น้องชูใจสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ น้องชูใจก็ไม่สามารถที่จะปีนคอกออกมาได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่หวานต้องขอขอบพระคุณคุณวรรณาพี่เมย์พี่รัตยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่เมตตาน้องชูใจนะคะ แม่หวานก็ขอให้ท่านทั้งสามนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาทุกประการ มีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดนะคะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
ง่ายเลย
สำหรับวันนี้ครอบครัวน้องชูใจก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
โอ้โห คาบหญ้ามาเลย คาบหญ้ามาเลย
สวัสดีค่ะ
หน้าแตกเลย